โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนสตรีสมุทรปราการครบรอบ แปดสิบห้า ปี และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ที่หอประชุมชั้น สาม อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนสตรีสมุทรปราการตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนสตรีสมุทรปราการนำโดยดรชลาลักษณ์สายอุทัศน์ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการร่วมกับคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนสตรีสมุทรปราการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนสตรีสมุทรปราการครบรอบ แปดสิบห้า ปีและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานำรายได้จัดซื้อที่ดินให้กับทางโรงเรียนสตรีสมุทรปราการโดยได้รับเกียรติจากนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดรยงยุทธสุวรรณบุตรนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนายสมศักดิ์แก้วเสนานายอำเภอเมืองสมุทรปราการเหล่าบรรดาอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการตัวแทนสถานประกอบการกลุ่มบริษัทห้างร้านคณะศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากโดยบรรยากาศภายในงานได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดมหาวงศ์จำนวนเก้ารูปนำโดยพระอาจารย์สิงห์พัทธจาโรแห่งวัดมหาวงศ์มาเจริญพระพุทธมนต์ได้รับความเมตตาจากพระราชสมุทรมังคลาจารย์บุญสืบวุฒิสาโรรักษาการเจ้าวาดวัดกลางวรวิหารพระรามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าป่าเพื่อการศึกษาโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำแขกผู้มีเกียรติร่วมกันถวายพระทหารปิ่นโตและและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพรพร้อมแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโดยมีนายประกาศิษย์ยังคงอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการคนที่สิบเอ็ดกล่าวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของโรงเรียนสำหรับยอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ร่วมกว่า เก้า ล้านบาทโดยทางโรงเรียนจะนำรายได้จากการทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาครั้งนี้ไปจัดซื้อที่ดินด้านหลังโรงเรียนเพื่อขยายพื้นที่โรงเรียนให้มีขนาดกว้างขวางขึ้นรองรับการปลูกสร้างอาคารเรียนเพื่อสู่มาตรฐานการเป็นโรงเรียนคุณภาพต่อไป ทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน